ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับน้องก็อยู่กับรายการส่อง ไอ ดี คนดังอีกแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าคนดังในปัจจุบันนะครับเขายังเล่นอยู่หรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าเติมไปเยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับทุกคนจะได้รู้แน่นอนนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคนดังแต่ละคนนะครับเนาะก็คือเติมไม่เท่ากันแน่นอนนะครับและแต่ละคนนะครับเนาะก็คือแบบว่าบางคนก็เลิกเล่นไปแล้วนะครับและบางคนนะครับก็ยังเล่นอยู่ในปัจจุบันนะครับและคนดังที่พี่จะเอามาให้ดูวันนี้นะครับก็มีผู้ติดตามนะครับหลักล้านแน่นอนนะครับใครที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าระดับคนติดตามหลักล้านนะครับระดับรหัสโหดๆนะครับเนาะเติมไปเยอะๆนะครับจะมีคนเล่นอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าเลิกเล่นไปกันหมดแล้วนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับก็ต้องดูคลิปไปเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะบอกแบบละเอียดเลยนะครับเนาะแล้วก็ไปส่องไปดูนะครับเนาะว่าเขายังเล่นอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหรือว่าห้าร้อยสิบเพชรนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่ากิจกรรมดีๆนะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้แบบเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็อย่าลืมละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่นี่นะครับเนาะและวันนี้นะครับคนแรกที่เราจะไปส่องนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของคนนี้เลยนะครับสำหรับคนแรกนะครับมาเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือคนแรกนะครับที่เราจะไปส่องนะครับก็พิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากส่องนะครับก็นี่เลยนะครับก็คือสามแปดนะครับเนาะแล้วก็ศูนย์แปดหนึ่งสองศูนย์สามนะครับเนาะแล้วก็ค้นหาไปได้เลยนะครับคนแรกก็เป็นทางด้านของ ยู ได เอ็กซ์ ทู นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่แบบว่าติดตาม ยู ได อยู่หรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าปัจจุบันนะครับเนาะก็มีการเลิกเล่นไปแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้เป็น ไอ ดี ของ ยู ได เอ็กซ์ ทู นะครับของจริงเลยนะครับเนาะและมีการเลิกเล่นไปแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับก็คือสำหรับ ยู ได เอ็กซ์ ทู นะครับเนาะก็คือปัจจุบันมีการเล่น จี ที เอ นะครับเนาะเรียกได้ว่า story โคตรสนุกเลยนะครับก็ stream นะครับเนาะเกือบทุกวันเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดูการเล่น stream นะครับเนาะลง story อะไรต่างๆนะครับเนาะก็พี่ยูไดก็ยัง stream อยู่นะครับเนาะแล้วก็มีการลงคลิปกับแฟนอะไรประมาณนี้นะครับน่ารักมากนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่า ไอ ดี ของเขานะครับก็ไม่ได้ขายนะครับแถมยังไม่ได้เล่นต่อด้วยนะครับเนาะและที่สำคัญก็คือ ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ ไอ ดี ของ ยู ได เอ็กซ์ ทู นะครับก็ถือว่าพี่นนท์นั่นเองนะครับเนาะที่ขับแลมโบนั่นเองครับที่หลายคนรู้จักนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานนะครับที่ก่อตั้งเกม Free Fire เลยนะครับทุกคนที่แบบว่าเกม Free Fire ดังนะครับเนาะก็น่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือแก๊งขี้ก้างนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นชื่อแก๊งของเขานะครับเนาะสำหรับแก๊งนี้นะครับทุกคนเพราะว่ามีประมาณ สามสี่ คนนะครับก็คือต่อมาก็เป็นทางด้านของ ไอ ดี ตัวนี้เลยนะครับเนาะก็คือ แปดสี่เก้าห้า นะครับเนาะแล้วก็ เก้าสองสามสาม นะครับก็เป็นทางด้านของ ซี จี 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 นะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับเนาะก็ประเด็นตอนแรกนะครับเนาะเรียกได้ว่าทะเลาะกับยูไดนะครับเนาะสุดท้ายนะครับคนดูก็ได้กินหัวอาหารหมานะครับเพราะว่าเขาอยู่ค่ายเดียวกันนะครับแล้วก็ปั้นแต่งกันขึ้นมานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตอนแรกนะครับหลายคนแอบเชียร์ยูไดนะครับบางคนก็เป็น ซี ซี จี นะครับเนาะอะไรประมาณนี้นะครับเนาะสุดท้ายนะครับก็เป็นเพื่อนกันและสนิทกันด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าเรานะครับเนาะก็คือแบบว่าทานหัวอาหารหมาไปเลยนะครับทุกคนนะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะตอนแรกพี่ก็แอบเชียร์ข้างใดข้างหนึ่งอยู่นะครับแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับเรื่องมันนานมาแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอยู่ในแก๊งยูไดเหมือนกันนะครับเนาะเรียกได้ว่าตอนนั้นนะครับก็คือดึงหัวคมมากนะครับสำหรับ ซี จี นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายกนั้นนะครับเนาะเรียกได้ว่า ซี จี นะครับเนาะเราก็อยู่ได้นะครับเนาะกำลังมาแรงมากๆนะครับเนาะก็ไปติดตามกันได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับก็เป็นทางด้านของ แปดเจ็ดศูนย์ สองศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ นะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของ ไอ ดี ที่แบบว่าหลายๆคนคิดไม่ถึงแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ ไอ ดี ป๋าโจนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะครับเนาะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ ไอ ดี ป๋าโจนะครับทุกคนก็ถือว่า ไอ ดี นี้นะครับเนาะก็คือหลายคนนะครับเนาะก็น่าจะรู้ดีนะครับสำหรับป๋าโจนะครับและ ไอ ดี นี้นะครับก็มีการเลิกเล่นไปแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าป๋าโจนะครับเนาะปัจจุบันนะครับก็มีการเล่น story ใน จี ที เอ นะครับเนาะก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับเนาะเรียกได้ว่าตอนนั้นนะครับป๋าโจก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่แบบว่าคนดูเยอะมากๆนะครับเนาะและเป็นคนดังใน Free Fire จัดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ ไอ ดี ป๋าโจนะครับและพี่คิดว่านะครับเนาะปัจจุบันนะครับป๋าโจน่าจะให้คนอื่นเล่นแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะแต่เมื่อก่อนนะครับเคยเป็น ไอ ดี ของป๋าโจนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับเนาะหรือว่าพิมพ์ตามพี่เข้ามาดูได้เลยนะครับก็สกอร์การเล่นยังไม่มีนะครับเนาะเพราะว่ายังไม่ได้เคลื่อนไหวนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ ไอ ดี นี้นะครับทุกคนก็คือพิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับเนาะหนึ่งหนึ่งเก้าสองห้าสี่สองสี่นะครับเนาะ ไอ ดี นี้นะครับก็เป็นทางด้านของ ไอ ดี มินตันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ Free Fire นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชื่อมินตันเลยนะครับเนาะไอดีนี้นะครับก็เป็นทางด้านของหลายๆคนรู้จักแน่นอนนะครับเนาะกับนักสตรีมเมอร์ที่ชื่อมินตันนะครับเนาะใช้นามว่ามินตันละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะปัจจุบันนะครับก็น่าจะมีการเลิกเล่นไปแล้วนะครับเนาะหรือว่าถ้าเล่นนะครับก็ไม่มากแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ชื่อก็ยังเหมือนเดิมนะครับเนาะ เอฟ เอฟ นะครับแล้วก็ ซี เอช นะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับก็ย่อมาจากคำว่า Free Fire Club ที เอช หรือว่า Free Fire Club Thailand นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะครับเนาะที่แบบว่าคนติดตามเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็คนดูเยอะมากในเมื่อก่อนนะครับเนาะก็ถือว่าจะหนักจะเต็มเลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตำนานนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชาวมินตันนะครับเนาะหรือว่าพี่มินตันนี่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเมื่อก่อนนะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะครับแต่ปัจจุบันรุ่นใหม่ๆก็ไม่น่าจะรู้จักแล้วนะครับถ้าเล่น Free Fire นะครับแต่ถ้าเล่นเกมอื่นก็คือน่าจะรู้จักแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ายุคแรกๆนะครับเนาะก็คือมินตันนะครับก็เล่นเยอะมากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ปิดท้ายนะครับเนาะกับคนนี้เลยนะครับคนนี้นะครับพี่ติดตามมาตั้งนานนะครับเนาะตั้งแต่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือยังไม่รู้จักเลยนะครับเนาะก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ สี่เก้าเจ็ดเจ็ดสี่แปดห้าสี่ นะครับก็กดไปได้เลยนะครับ ไอ ดี นี้นะครับเนาะทุกคนไม่รู้จักแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับหรือว่าอาจจะมีการเลิกเล่นไปแล้วนะครับเนาะหรือว่ามีคนให้คนอื่นเล่นไปแล้วนะครับก็เป็นทางด้านของ ลาซาแดงแป๊ดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า ไอ ดี นี้นะครับก็เป็นทางด้านของ ไอ ดี ราชาแดงแป๊ดนะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับรู้จักแน่นอนนะครับเนาะสำหรับ ไอ ดี นี้หรือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของราชาแดงแป๊ดนะครับเนาะที่แบบว่าดึงหัวคมมากนะครับกับสไตล์การเล่นนะครับเนาะที่แบบว่าหัวร้อนให้เห็นอะไรประมาณนี้นะครับเป็น character นะครับแต่ปัจจุบันนะครับเนาะก็ได้ผันเปลี่ยนนะครับเนาะไปแบบว่าเข้าวงการพระแล้วนะครับเนาะเรียกได้ว่าเกมนะครับไม่ค่อยได้ลงแล้วนะครับปัจจุบันนะครับก็คือมีการไปบูชาพระอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็มีการแบบว่าทำธุรกิจใหม่แล้วนะครับเนาะก็เป็นการไลฟ์สดขายพระอะไรประมาณนี้นะครับส่วนเกมก็น่าจะมีการเล่นอยู่บ้างนะครับเนาะแต่ก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับราชาแดงแป๊ดนะครับเนาะก็คือปัจจุบันนะครับไม่รู้ว่ามีคนไหนเล่นหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆก็คือ rank น่าตกใจมากนะครับเนาะก็คือ rank นะครับก็คือน่าตกใจจัดๆเลยนะครับเนาะก็อยู่ Grandmaster นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ rank สี่สี่หรือว่า rank ธรรมดานะครับก็อยู่ Grandmaster ทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็คือโคตรโหดโคตรเฟี้ยวนะครับเนาะก็ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้นะครับเราก็มาส่อง ไอ ดี คนดังทั้งหมดนะครับเนาะก็ถือว่ามีคนเล่นอยู่นะครับเนาะและบาง ไอ ดี ก็เลิกเล่นไปแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะก็ อยากดูนะครับ ไอ ดี คนดังก็มีตามนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะว่าคนดังแต่ละคนนะครับเขาเล่นไม่เล่นนะครับเนาะส่วนพี่ก็หาข้อมูลมานะครับเนาะก็ไปหา ไอ ดี เก่าของเขานะครับเนาะก็ได้ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่า ไอ ดี คนดังคนไหนยังเล่นอยู่นะครับฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับเนาะหรือว่ามีคนไหนรู้นะครับว่า ไอ ดี คนหนังเล่นนะครับเนาะไม่ใช่คนหนังนะครับก็คือคนดังคนไหนเล่นนะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับเนาะอยากให้พี่รีวิวใครอะไรยังไงนะครับก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็คือกดไลค์กดแชร์ดีกว่านะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย